รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร 02 004 7418
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะรายการส่องธรรมมาพบกับท่านผู้ชมยามเช้าแบบนี้เช่นเคยค่ะ หลายคนค่ะได้มีโอกาสเดินทางไปตามวัดต่างๆ เมื่อเราได้มีโอกาสทำกิจกรรมของชาวพุทธหรือว่าได้ทำหน้าที่ของเราอย่างสมบูรณ์แล้ว สิ่งหนึ่งที่เราได้รับทันทีค่ะ นั่นก็คือเรื่องราวของความสุขใจ และแน่นอนค่ะกำลังใจจากรายการของเรานั้นผ่านเรื่องราวของธรรมะที่น่าสนใจ วันนี้มีอะไรให้ติดตามรับชมได้เลยค่ะ
ท่านผู้ชมคะพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้กล่าวถึงอานิสงส์ของการสร้างฐานพระไว้ว่าการสร้างแท่นพระก็เหมือนการสร้างพระพุทธรูปคือแท่นพระพุทธรูปเขาบกพร่องอยู่เราทำให้เต็มอย่างนางวิสาขาหรือพระศิวลีอานิสงส์ไม่ใช่เล็กน้อยนะอานิสงส์ใหญ่มากคนจะรวยแล้วนะวาสนาบารมีจะสูงสร้างแท่นพระหนุนพระให้สูงนะและพระพุทธเจ้าด้วยนะเราฐานะก็จะดีขึ้นวันนี้รายการของเรายังคงนำท่านมาติดตามข่าวสารการสร้างอาคารแท่นประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาลปราบมารประทานพรโชคลาภณวัดโกมุทพุทธรังสีถนนพุทธมณฑลสาย 3 เขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครซึ่งทางวัดได้ดำเนินการวางศิลาฤกษ์ไปแล้วขณะนี้กำลังจะดำเนินการในขั้นตอนลงเสาซึ่งพระครูโกมุทสิทธิการด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดโกมุทพุทธรังสีเจ้าคณะแขวงทวีวัฒนามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะดำเนินการให้ดีที่สุดให้สมกับความตั้งใจของพุทธศาสนิกชนที่อยากจะเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่และได้กราบไหว้บูชาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวและเตือนใจต่อไปรายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราไปติดตามกันเลยค่ะ
ท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านทั้งหลาย นี่คือเสียงจากวัดโกมุทพุทธรังสี พุทธมณฑลสาย 3 แขวงศาลาธรรมศพเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร ในวันนี้ จะได้มาพาท่านทั้งหลาย ร่วมกัน สร้างบารมี ที่ยิ่งใหญ่ไพศาล ด้วยการที่สืบเนื่อง สาธุชน เมธีชนท่านทั้งหลายได้ร่วมกัน บริจาคทรัพย์ ฝากไว้ในพระพุทธศาสนา ก็คือการสร้าง หลวงพ่อพระพุทธรูป หลวงพ่อโกมุทพุทธาภิบาล ปราบมารประทานพรโชคลาภ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดโกมุทพุทธรังสี โดยได้ร่วมกัน บริจาคและร่วมกันเททองหล่อ ใน9วาระด้วยกัน ซึ่งเสร็จสิ้นไป ในขณะนี้กำลังอยู่ในระหว่าง ในการตกแต่งเพื่อความอุดมสมบูรณ์ แห่งพุทธศิลป์ พุทธรูปองค์ใหญ่นี้ปรางประธานพร มีหน้าตักกว้าง5เมตร สูง9เมตร และในโอกาสดังกล่าวนี้ จะมาขอเชิญชวนพ่อแม่สาธุชนญาติโยมพุทธบริษัท เมธีชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ได้ร่วมกันสร้าง วิหาร เพื่อประดิษฐาน หลวงพ่อองค์ใหญ่นี้ ซึ่งอาคารนี้ จะกว้าง16เมตรยาว16เมตรและมีบันไดทอดไปข้างหน้า รวมแล้ว25เมตร ในความยาวขอเชิญชวนท่านทั้งหลาย ได้ร่วมกันบริจาคทรัพย์แต่เล็กแต่น้อยเพื่อมาฝังไว้ในพุทธศาสนา ท่านสาธุชนทั้งหลาย การที่เราเกิดมาแล้วเนี่ย ท่านผู้รู้ท่านกล่าวว่า เมื่อเรามีทรัพย์ อาจจะใช้ได้หลายประการเช่น เอาฝังดินไว้ เอาใช้หนี้เก่า เป็นต้น ขออวยพรให้ท่านสาธุชนทั้งหลายผู้ได้ร่วมกันบริจาค จงประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองด้วย อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธนสารสมบัติสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลอุดมสมบูรณ์ผลผล โดยลาภยศสถาพรเจริญมั่นคงด้วยหน้าที่การงานชีวิตครอบครัวกิจการทั้งการงานการเงินและการค้าขาย ปราศจากอันตรายทั้งปวงและอยู่ดีมีสุขสมความปรารถนาจงทุกประการ สำหรับ ท่านที่จะร่วมบริจาคนั้น ก็ในบัญชีวัดโกมุทพุทธรังสี แล้ว QR Code ที่ได้แสดงไว้ จึงขอเจริญพรทุกท่านและขอให้บารมีบุญนี้ปกป้องคุ้มครองทุกท่านให้ประสบความสำเร็จจงทุกประการขอเจริญพร
ขอบพระคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมรายการของเราค่ะเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ติดตามรับชมรายการเราย้อนหลังและมีคอมเมนต์ที่ถูกใจรัตมณีแล้วก็มีของที่ระลึกจากรายการมอบให้ค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร 02 004 7418